ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แหลม R1 นะครับวันนี้ พี่แหลมอยู่กับเจ้า Yamaha R6 นะฮะทุกคนหลายๆคนที่ดูคลิปพี่แหลมก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ R6 คันนี้นะแบบว่า แทบจะทุกคลิปอะหลังๆนี่คือแบบว่าออกด้วยกันแทบจะทุกคลิปเลยนะ ถ้าเสียงลมดังไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าฝนมันใกล้จะตก วันนี้ผมก็เลยมารีวิวเจ้า R6 คันนี้ให้ดูนะ ทุกคน เดี๋ยวเชิญเจ้าของเข้ามาดูเลย มาครับมา นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อโจ้นะครับขับ R6 ครับ
ชื่อโจขับ R6 มึงสั้นไหนวะเนี่ย
ก็ อะไรอะ
อายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
น่าจะ27จำไม่ได้27ครับ27
27 มีเมียยัง
ครับ ไม่มีครับ
โสดอยู่นี่ หล่อขาวตี๋นะทุกคนสูงยาวเขาดี ที่หลายๆคนคุ้นกันนะฮะทุกคนนี่ Yamaha R6 เป็น รถของน้องโจ้นะทุกคน
ใช่
หลายๆคนบอกว่าอยากให้รีวิวหน่อย นะเพราะว่าเห็นมันสวยดีนะฮะ
แปลกตาดีลายนี้
เดี๋ยวมารีวิว มารีวิวเจาะลึกกันสักนิดนึงว่าของแต่งมัน มีอะไรบ้างอ่ะน้องโจ้
ได้ เริ่ม
เอาที่เด่นๆก่อนก็คงเป็นแรปลายใช่ปะ
ไม่นี่เป็น fairing ไอลายสนามครับพี่เป็น
เฮ้ยสีเหรอ
ใช่เป็นงานนอกงานจีนนั่นแหละทั้งคันเลยก็คือมันจะเป็นทำสีติดลายแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ทับไปเลยแกะไม่ได้
เอ้า พี่เข้าใจผิดว่ามันเป็น สติกเกอร์
ไม่ใช่พี่
แรปสติกเกอร์นะเนี่ย
สีมันสดกว่าสติกเกอร์พี่เพราะมันเป็นสี
อ๋อนี่ทำสีเหรอ
ใช่ครับมีแค่ตัวเลขนี้ที่เป็นสติกเกอร์
เย็ดโจ้ เดี๋ยวพี่ลูกดูหน่อยเออว่ะไม่ใช่สติกเกอร์ว่ะทุกคน
ใช่
มีสติกเกอร์ตรงนี้เนาะ
ใช่แล้วเขาก็
อ๋
wrap ไอ้เคลือบแลกเกอร์เข้าไป
อ อันนี้ก็เป็นสีเหรอ
ใช่ทั้งคันเลยพี่ ยกเว้นตัวเลข22อ่ะคือตัวเลขสติ๊กเกอร์ที่ติด
อ๋อเอ้ยนี่ขี่ด้วยกันมานี่คือเพิ่งรู้นะว่ามันเป็นสี
ใช่
เออว่ะ มันเป็นสีเอ้ยสวยสวยสวย
ใช่ บอกราคาไหม
ราคาทำสีเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ทั้งเซตอ่ะมันแทนของเดิมไปเลยมันประมาณ20,000กว่า25,000
โอ้ ทำสีมา20,000เลยเหรอ
มันเป็นเซตของเขาพี่พอสั่งอ่ะเขาก็จะทำเป็นออเดอร์ให้เราแล้วส่งมา
อ๋อ
ประมาณ25,000แล้วแต่ลายใช่ครับ ประมาณนั้น
อ๋อลายแข็งปะ
ใช่ครับลายเวอร์ซูเปอร์สปอร์ต600ของ R6 ปี
อ๋อ
น่าจะปีประมาณ10กว่า ลายนี้เพราะปีใหม่มันเป็นลายใหม่แล้ว
โอเคโอเคโอเค
ประมาณนั้นครับ
อ๋อนี่ผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นเป็นทำสีนะทุกคนนะ
ไม่ใช่
เออ
หลายคนเขาก็บอกว่าเหมือนทำสีแต่พอมาดูใกล้ๆอ่ะมันไม่ใช่เพราะสีมันดูสดกว่า wrap สติ๊กเกอร์พี่ใช่
อ๋อ หลายคนบอกว่ามันเป็นสติกเกอร์
อืม
พี่ก็เข้าใจว่าสติกเกอร์เพราะว่าพี่อ่ะไม่ได้มาแบบว่าเดินแบบดูรถเองแบบ แบบจริงๆอ่ะคือแบบอาก็เห็นผ่านๆนะเออมันก็สวยดีนะ
อืม อืม
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ R6 มือหนึ่งไม่มีแล้ว
ใช่ครับไม่มีแล้วใช่ครับไม่มีแล้ว
ใช่ป่ะ ตอนนี้คือเป็นรถ rare item มากตอนนี้คือ
ใช่ ถ้าจะซื้อต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีลายเซ็นของทีมสนามเขาถึงจะขายให้ใช่ครับใช่
อ๋อ รถแข่งใช่ไหมอ๋อคือเขาตอนนี้เขาเน้นแข่งไปแล้ว
แม่ใช่แล้ว
เสียงลมมีปะวะไม่รู้นะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะลมพัด
อืม ใช่ลมแรงมาก
<laughs> เพราะว่าฝนจะตกนะทุกคน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา
อ่ะโอเค ไม่มีแล้วมือหนึ่งตอนนี้คือหากันให้ควักมือสองก็ราคาไม่ลงเลย
ใช่ไม่มีแล้วครับ อืม
อ่ะราคามือสองตอนนี้เท่าไหร่
มือสองที่
ที่เห็นเห็นคือ300,000
ใช่ครับไม่ตก300,000เลยนอกจากที่เจ้าของเขาจะขายเองมันจะต่ำกว่า300,000เพราะเขาต้องรีบรีบปล่อยออกอะไรประมาณเนี้ย
ในร้านอ่ะที่เห็นคือ340,000 320,000
ใช่แล้วแต่ของแต่ง
อยู่ในเรทนี้
แล้วแต่ปี
ตอนนี้ราคามันโดดโดดเยอะเพราะว่า
ใช่
รถคนแบบว่าคนเก็บมันหายากราคาค่อนข้างที่จะแข็ง
อืม ใช่ครับ
นะทุกคน
อืม
ราคาตอนนี้แข็งกว่า ZX10 ด้วยซ้ำไป ทุกคนอันนี้คือไม่ได้โม้นะอันนี้คือเรื่องจริง
มือสองอ่ะต้องเลือกได้เลยหกเอาหกเอาR6เหลือ ZX10
เออ
คือราคาพอกันเลย
<laughs> อ่ะขี่มากี่ปีแล้วคันนี้
ขี่มา3 ปีแล้วครับ
ขี่มา3 ปีมีปัญหาอะไรบ้างไหม
ปัญหาหลักๆเออเป็นจะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนิสัยส่วนตัวของมันเลยก็ได้คือ ร้อน
ร้อน
ร้อนครับแล้วก็ปัญหาที่คนชอบเป็นก็คือรอบเดินเบาสะดุดก็คือส่วนมากจะเป็นที่คอย
อ๋อเดินเบาสะดุดยังไงพี่ไม่เข้าใจ
คือ ก็คือเวลาขี่รอบต่ำอ่ะมันจะสะดุดครับ มันจะกระตุกกระตุกอ่ะแต่พอขี่รอบสูงมันจะปกติ
อ๋อ เอามัน
มันเป็นที่คอยหัวเทียนกับหัวเทียนครับ
เป็นปกติของบิ๊กไบค์ป่ะ
นะ
แบบเดินเบาเต็มคันเร่งป่ะ
ไม่เป็นแบบขี่ช้าๆประมาณ ต่ำกว่า5,000รอบอ่ะมันจะตุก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 
ใช่เหรอ
ใช่แต่ถ้าขี่รอบสูงเข้าไปมันคือมันจะปกติมันเป็นอาการส่วนตัวของมันอ่ะพี่
เหรอ อ๋อ
มันเป็นที่คอยหัวเทียน
เป็นทุกคันไหม
บะมันสุ่มบางคันเพราะใช่เพราะของผมอ่ะยังผมอะไม่เคยเป็นแต่คนอื่นหลายคนอ่ะเป็นเพราะมันเป็นที่คอยหัวเทียนอ่ะ
บางคันด้วย อ๋อ
ละลายติดฝาเพราะฝามันเป็นแมกนีเซียมแล้วมันฝามันร้อนมากๆมันจะละลายทำให้คอยละลาย
แล้วงี้แก้ปัญหายังไงทีนี้
มันแก้ไม่ได้พี่ถ้าแก้ก็คือต้องเปลี่ยนยกเซตมันถึงจะหาย
โอ้โห
แล้วเราก็ต้องมาสุ่มว่าเราอนาคตมันจะเป็นไหม
อ๋อ
คือที่มันเป็นแบบนี้เพราะมันถูกรถอะมันเอาไปขี่ในเมืองกันไงพี่แล้วมันร้อนความร้อนสะสมเอาหงอะเป็นรถที่ร้อนมาก
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราไปขี่ในเมืองเงี้ยมันความร้อนสะสมมันก็เลยทำให้อาการนี้มันเกิด มันถึงเหมาะกับสายสนามพี่ว่ามันเป็นรถสนามไงแต่เขาเอามา
อืม อ่า
port ให้มันลงถนนได้อะไรประมาณนั้นอะ
แล้วของเองเป็นไหมเป็นใช่ไหม
ไม่เคยผมไม่เคยเป็นเลย
อ๋อก็คือเจอคนอื่นเป็น
มันสุ่มพี่แต่ผมก็ขี่ในเมืองนะแต่ผมอะไม่เคยเป็นเลย
แต่ไม่เป็น อ๋อขี่ปกติเลย
ใช่ใช่
รอบเบารอบสูงก็ปกติ
อืมผมว่ามันขึ้นมันสุ่มอ่ะเออ
อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องของแต่งกันบ้างดีกว่านะ
อืมครับ
อ่ะหลักๆเลย เอาไล่มาเลย
เอาข้างหน้าไหม
เอาข้างหน้าก่อนนะ ชิว
ชิว MRA ครับ
ชิม MRA เท่าไหร่เนี่ย 5,000
ประมาณ 3,950ครับตอนนี้น่าจะประมาณ4-5,000ละ ราคาขึ้นช่วงนี้ราคาของแต่งตั้งแต่โควิดราคาขึ้นยับเลย
อ๋อ อืมชิว
อุดกระจกไลท์เทคครับประมาณ2,900
2,900นะไลเทค
ใช่ครับ
ของตรงรุ่น R6 เลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วครับน็อตซิลโปโบพันกว่าบาทโคตรแพงสี่ตัว
ฮะสี่ตัวนี่นะ
<laughs> ใช่สี่ตัวพันกว่าบาทแพงเกิน
มันบ้าไปแล้วของโปรว่ามันเขาแพงอยู่แล้วแหละแต่สี่ตัว1,000เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่พี่สี่ตัวพันกว่าบาท
ไม่ใช้ของไทเทเนียมธรรมดาแล้วตัวละ100 กว่าบาท
ไม่รู้พี่ตอนนั้นคือกดดูใน Shopee เอ้ยได้โค้ดส่วนลดก็เลยจัดไปเลย
อ๋อตังค์มันเหลือเนาะโอเคโอเคอ่ะเข้าใจได้คนมันตังค์เยอะ
ผ่อน เอาข้างล่างแล้วกันนะพี่ก็คือ
อ่ะ
จาน SP ครับ Brembo SP
อ๋อจานเมมโบ
ใช่ครับ floating
กระตุกได้ไหมเออว่ะ
ใช่ได้ครับ floating
โหทำไม
ถ้าสาย user ขี่ถนนนะผมว่า SP อ่ะโอเคแล้วอย่าไปใช้เลย T-Drive มันก็แก๊กเยอะกว่าแต่ถ้า
อ๋อแบบของพี่อ๋อง S2 ไอ ZS2 ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนั้นคือแบบแก๊ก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 เลย
ใช่ครับใช้ไปนานๆอ่ะถ้าเป็น T-Drive อ่ะมันจะโยกโยกเร็วแล้วหมุดมันจะไปไวเนื้อจานยังเหลือเต็มนะแต่หมุดมันจะไปไวเลยต้องเปลี่ยนหมุดแต่ถ้า
อ๋อ
SP อ่ะมันหมุดมันจะไปช้ามันจะหมดพร้อมจานแหละ
อ๋อแต่ก็มี
float เหมือนกันครับ float เหมือนกันใช่แต่แค่ T-Drive มันจะ
โยกเหมือนกันโอเค
float มากกว่าเฉย
โอเคเท่าไหร่อะจานเนี่ย
ใช่ 25,000ครับ
จาน25,000ทุกคน
ใช่
โอ้โหมันโดนไปเท่าไหร่40,000แล้วนะเนี่ยที่ดูมาเนี่ย
แล้วก็
อ่ะ
ไอ้กันล้ม RNG ประมาณ2,600ครับ
2,600
ใช่
การล้มมีตรงไหนบ้าง
มี RNG ข้างหน้าครับแล้วเอ้ยกาดหม้อน้ำกาดหม้อน้ำ
อ่า
RNG ด้วย
อ๋อมีการ์ดหม้อน้ำ ING
บนล่างครับประมาณ7,500
การ์ดหม้อน้ำ7,500เหรอ
ใช่ครับบนล่างเลย
ข้างบนข้างล่างนี่นะ
ใช่
โอ้
อ่ะข้างล่างแล้วก็เอาเป็นสายเบรกเลยแล้วกันนะ
ทุกคนดู สายเบรกอ่ะสายเบรก
เฮลทั้งระบบครับประมาณ14,000
โอ้โห
ใช่เฮลทั้งระบบเลยของเดิมใช่ครับ
เนี่ยนะ โอ้โห 14,000 แล้วเหรอ
ทั้งระบบเลยใช่ครับ14,000
โอ้โห
ก็คือยกสายเดิมออกหมดเลย ทั้งระบบเลย14,000
โห อ่ะโอเคไปต่อ
แล้วก็เป็นผ้าเบรกครับผ้าเบรกนี่คือของ Brembo Z04 ตัว
ผ้าเบรกตรงรุ่นเหรอ
ใช่ตัวสนามเลย Z04 ประมาณคู่หนึ่ง12,000ครับ
ผ้าเบรกนี่12,000เลยเหรอ
ใช่ครับของ Z04 ที่เขาใช้ในสนามเลย
ผ้าเบรกเนี่ยนะ
ตัวนี้ ใช่ Z04 ใช่ประมาณนั้น
ผมพี่ขี่ R1 พี่ยังใช้ของ Nexus อยู่เลย
<laughs>
<laughs> อ่ะโอเคแล้วแต่งบคนนะทุกคน
ใช่ ใช่ แล้วก็ข้างบนก็
อ่ะข้างบนมา
Brembo เบอร์19ครับ Corsa Corta
นิ่มจัดเลยอะเบรกคือแบบ หนึบเลยใช่ไหม
ใช่หมดเลยพี่
เออว่ะ
ประมาณ13,500แล้วก็หมุดเกล900ครับหมุดเกลสปีด
โอ้โห ใส่ R1 ได้ปะ
ใส่ได้พี่เบอร์19ใส่ด้วยกันเลยเอาจริง
ใส่ได้ใช่ปะ ใส่ด้วยกันได้ใช่ปะ
ของหลายอย่างของ R6 R1 ใส่ด้วยกันได้เลย
เหรอ โอ้
แล้วก็การ์ดแฮนด์ครับของเซต้าประมาณ1,900ครับ
นี่แค่การแฮนด์ก็1,900แล้วอะ อ่ะโอเคไปต่อ
อ่ะ อีกฝั่งแล้วกันพี่
มา
ไอ้คลัตช์ TWM ประมาณ4,200ครับ
ตัวนี้ TW คนใส่เยอะมากของ TW
ใช่มันถ้าคลัตช์เริ่มต้นผมว่า
มันดียังไงพี่ไม่เคยใส่เลย
ดีไอ้ถูกที่สุดในตลาดแล้วถ้าของโบก็ประมาณ8 8 9 พัน
อ๋อแล้วก็คุณภาพก็
ถามว่าดีไหมผมว่ามันนิ่มกว่าของเดิม
ดีใช่ไหม อ๋อ
นิ่มกว่าของเดิม ระดับหนึ่งพี่นิ่มกว่าของเดิมระดับหนึ่งในพี่ลองกำดูก็ได้
อ่ะมาเดี๋ยวลองเพราะว่าพี่ไม่ค่อยแบบว่าแต่งรถสักเท่าไหร่พี่เน้นขี่ออกทริปอย่างเดียว
ถ้าจะให้นิ่มสุดก็เป็นเกลพี่แต่
เอ้ยแต่มันนิ่มจริงนะนิ่มนิ่มเยอะเลยโอเค
ใช่ครับนิ่ม แล้วก็
กันสะบัดอ่ะเดี๋ยวกันสะบัด
กันสะบัดมาติดครับ
เตะตาทั้งปี้เลยอ่ะกันสะบัด
มาติดรวมขาก็ประมาณ20,000ครับ
โอ้โหนี่ไม่เคยได้ยินนะปกติได้ยินแต่ไฮโปโป
ใช่ถ้านับตามความเป็นจริงอะพี่ถ้ากันสะบัดไอ ออโต้อะมาติดอะคือ top สุดแล้ว
อ๋อนี่คือตัวท็อปแล้วใช่ไหม
ใช่คือเวลาสะบัดอะพี่แค่มันกึกนึงอะมันดึงกลับมาเลยนะ
อือหือ
คือมันทำงานเร็วมากพี่
เท่าไหร่นะ
รวมขาก็ประมาณ20,000ครับ
รวมขา20,000
ใช่
ตรงรุ่น R6
ใช่ครับตรงรุ่น
โอ้โหมันแพงที่ขาด้วยปะ
ขาได้ ผมใช้ของจีนแล้วกันเป็นงานจีนแต่ขาของแท้มันก็มีนะ5,000
อ๋อ โอ้โหขา 5,000
เซตหนึ่งก็20,000 กว่าพี่ก็โอเคเอาเรื่องอยู่แล้วก็มีไฟเลี้ยวพี่
อ่ะประมาณนั้นเนาะ โอ้โห
ไฟเลี้ยวของ
ไฟเลี้ยวตรงไหนวะ
นี่ไง
อ๋อมีไฟเลี้ยวนี่เหรอ
ของ NRC ครับสั่งมาจากญี่ปุ่นประมาณ3,000 กว่าบาท 3,600
เอาเราเปิดให้ดูหน่อยดิไฟเลี้ยว เออว่ะเอ้ยสวยสวยใส่อาวันได้ปะ
ใช่ อาวันมีตรงรุ่นนะแต่มันเป็นอุกระจกอะเหมือนที่พี่ดิมเคยใส่
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
5,000กว่าบาท
ใช่ใช่
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้3,600สั่งมาจากญี่ปุ่นแต่ถ้าอยู่ในไทยประมาณ4,000กว่า
โอ้โหเออสวยสวยสวย
ใช่ครับ
เออ
ใช่ไหม
คือแบบไฟเลี้ยวหน้าก็มีเนาะแต่พี่ชอบแบบมีกระจกอ่ะเนี่ย
ใช่ครับมี ผมก็ชอบนะแต่ผมได้มือสองมาไงรถอะแต่
กระจกมันหล่อ อ๋อ
เขาไม่มีของเดิมให้เลย
อ๋อคือซื้อมือสองมาใช่ไหมรถอ่ะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจได้
ใช่ครับได้มือสองมา อ่ะ
ไปต่อมีตรงไหนอีกบอกแฮนโดมิโน
ของไอโนมิโน่ครับประมาณ 900
900กว่าบาทอันนี้คือของคนใช้เยอะใช้บ่อยเขาจะรู้ดี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไปต่อ
มาครอบถังครับ
ครอบถังเพียวคาร์บอน
6,500 งาน Infinity ครับใช่
โอ้นี่นี่นี่ครอบถัง
แล้วก็มีนี่จุกจิกอันนี้น่าประมาณ1,600ไอ้นี่ก็ประมาณ600
อ่า อืมโอเคโอเค
ใช่ครับประมาณนั้น
มีบางโคน
ใช่ครับบางโคนประมาณ
บางโคนคาร์บอน 1,900
2,000 3,000มั้ง3,400มั้งพี่น่าจะไม่ผิด
อ๋องาน pure เนาะเออเอองานเพียวไม่ใช่งานหุ้มเออ
ใช่ครับมันเพียวลองครับ งานเพียว
1,900นี่งานหุ้ม <laughs> โอเค
เอ้ย ลืมกระปุก
อะไรอีก อ๋อมีกระปุกเออกระปุกกระปุก
เดโทนาครับประมาณ1,100สั่งมาจากญี่ปุ่น
อืมเออ1,100สั่งมาจากญี่ปุ่นด้วย
ใช่ในไทยไม่มีขายนะครับตัวนี้
อ๋อรวมสายด้วยปะ
สาย GP สั่งจาก Shopee พี่
อ๋อสายสั่งยูฟี่
GP ก็แล้วแต่นิ้วนิ้วละ50 บาท
อืมประมาณนั้นโอเคมีอะไรอีกกัดเครื่องอ่ะการแข้ง
กัด GB Racing ครับ
เครื่อง 10,000กว่าบาทเท่าไหร่
1,900
เออ
GB 1,900ครับ
มันจะมีสองข้างใช่ปะ
ใช่ครับสามตัวสามชิ้นสามชิ้น
คู่ละ มาดูของแพงกันบ้างอะท่อ
ท่อ Akrapovic Evolution Line ครับไทเทเนียม 98,500พี่99,000
อันนี้เป็นราคามือหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
90,000โหถ้าตอนนี้มือสองอยู่ที่เท่าไหร่
มือสองอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ
ถ้าหาได้อ่ะ
50 ถึง 60 50,000 ถึง 60,000
50,000 หรือ 60,000โอ้โห
แล้วแต่เขาจะปล่อยไอ้ full ไทเทอ่ะพี่หาคนปล่อยยากเพราะส่วนมากอ่ะมันจะอยู่ในรถสนาม
ของเองเป็น full เลยใช่ปะ
ใช่ครับ full เลย
เป็น full ทั้งเส้นเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ย full เลย
อ๋อแล้ว ท่อเดิมอ่ะ เจาะเอาถอดทิ้ง
ท่อเดิม ใช่จริง เพราะมือสองอ่ะ
โอเค
มันหาคนปล่อยยากมันมีแต่ full rate
อ๋อมันเป็น full เลยใช่ปะ
ใช่ครับทั้งเส้นเลย
อ๋อถ้าเป็น slip-on นะ
เส้น slip-on มันจะมี servo พี่เคยเห็นไหมที่มันจะมี
อ่า
servo กล่องเล็กๆอยู่ประมาณตรงเนี้ย
อ่า
แล้วคอมันจะไม่ใช่คอใหญ่แบบนี้นะมันจะเป็นคอ2 นิ้ว
อ๋อถ้าเป็นเฉพาะ slip-on นะ
ใช่ครับมันจะมี servo
อ๋ออันนี้เป็น full เลย
ใช่ถ้า full มันจะเป็นคอแบบ คอมันจะใหญ่แบบนี้เลยประมาณนั้น
อืม
แล้วก็
เอาโช้คเอาโช้ค
เอาโช้คเลย
เออโช้คนี่พี่ชอบมากเลยอ่ะ
โช้คก็เป็น Öhlins TTS GP ครับ เพราะ
โอ้โห
ราคาก็ 53,500
โช้ค50,000 เลยเหรอ
ใช่พี่50,000ราคาไปไกลมากพี่ตอนนี้โคตรแพง
อันนี้ด้วยอันนี้เท่าไหร่นะ
ไอ้ กระปุกชาโบครับประมาณ700หูตรง
โอเคทุกคน
แล้ว
มาเกียร์ยง
เกียร์โยง RCV ครับ 6,500
เกียร์ยง 6,500
ใช่ แล้วก็ ข้างล่างไหม
ข้างล่างนี่กันล้ม
กันล้ม Evotech ครับประมาณ 2,500
2,500
แล้วก็ Spoon Evotech ประมาณ
อ๋อ
1,500
อันนี้น็อตขึ้นสนิมเท่าไหร่
จอดตากฝนนะ
จะตักบน
มันชื้นสนิม
เอ้ย ข้างหลังพี่ก็เป็นนะจานเบรกพี่สนิมขึ้นเลย
เอ้ยผมว่าเป็นที่ผ้าเบรกพี่
มันไหม้ป่ะ
ไม่ผมว่าเป็นที่ผ้าเบรก
เหรอ
เพราะผ้าเบรกกับผมอะผ้าศูนย์
อ๋อพี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยเบรกหลังอ่ะพี่ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจ
แต่ ไม่ใช่ใช่ พี่ต้องเบรกมันบ้างนะให้มันเอาสนิมออกใช่พี่ต้องเบรกมัน
เหรอ เออ พี่ไม่ได้ใช้เลยพี่ใช้เบรกหน้าอย่างเดียวเลย
ประมาณนั้น
อกล่างอ่ะอกล่าง
อกเดิมพี่
อ่ะ
อกเดิมเพราะมันจะโชว์คอใช่อกเดิมมันเหมือนอกแต่งนะแต่มันเป็นอกเดิม
เอาหกเดิมเอาหกเป็นงี้เหรอ เหรอ
ใช่ถ้าเป็นอาวันมันจะเปลือยใช่ปะล่ะ
เอามันไม่มีเลยเฮ้ยสวยสวย
ใช่ ใช่ผมถึงยังไม่เปลี่ยนเพราะผมชอบอกเดิมมันสวยแต่แค่มันจะโชว์คอท่อให้เราดูเก๋แก่ตาเฉยแต่จริงๆมันสวยนะพี่มันเหมือนมีอก
โอ้ เออ โอ้โหนึกว่าอกแต่ง
ไม่ใช่
R6มีอกเดิมอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับอกเดิมมาจากโรงงานเลย
โอ้โหรวมๆของแต่งเท่าไหร่วะเนี่ย อ่ะทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกัน
อะไรอีกอย่างนึง อีกชิ้น
มีอะไรอีกอะไฟท้ายเหรอ
สุดท้าย ไฟท้ายของ
ไฟท้าย
Buster X ครับ LED Custom
อ๋อไหนลองเปิดดูซิมันเป็นยังไง
สั่งมาจากอเมริกา
วัยรุ่นอเมริกาเหรอ
ใช่ครับ
ไฟเลี้ยว
แบ่งชัดเจนนะ แบ่งซ้ายขวา
มันดูออกปะเนี่ย
แบ่งซ้ายขวาชัดเจนเลย
อ๋อมันเบ่งซ้ายขวา
เนี่ยแบ่งซ้ายขวาชัดเจน้เลย
โอ ยสงสารคนดูเหลือเกิน
แล้วมันแสบตามาก
อ่ะแต่ว่ามันก็แบ่งชัดเจนแหละว่าเออซ้ายขวา
แล้วดู ใช่เนี่ยเวลาเบรกไม่มีไฟตัวไหนทำแบบนี้นะที่มันจะกระพริบแบบนี้
อ๋อเออ
ใช่ประมาณนั้น
เคย top speed ยัง R6 คันนี้
โอ้ย
ฮะ
ไม่กล้า
ที่ขี่กับพวกพี่อะ top speed บ้างยัง
สูงสุดก็น่าจะร้อยไอ้205 206อ่ะยังไม่เคยแบบบิดสุดจนรอบมันตัดเลยอ่ะคือเอาจริงคือไม่กล้าพี่ใจยังไม่ได้
โอ้ อ๋อ 205 206เลยเหรอ
ใช่ใจยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เออเอาเรื่องว่ะ
คือมันแรงอ่ะพี่คือ
ไปขี่ที่ไหนนะ
ไอ้ล่าสุดที่ลองอ่ะ205 206ก็คือสุวรรณภูมินี่แหละ
เหรออ๋อเส้นสุวรรณภูมิเหรอ
ใช่
ไปขี่กับใครวะ
ไอ้วันนั้นไปน่าจะไปชนมั้งพี่
อ๋อ
ไปกับไอ้กลุ่ม R7 ของรุ่นน้อง
อ๋อเออว่ะ
ใช่
R7 หาให้พี่รีวิวบ้างดิพี่ยังไม่เคยรีวิว
ได้ได้เดี๋ยวหามาให้พี่
R7 เลยอ่ะยังไม่เคยได้ลองคล่อมลองขี่ดูเลยอ่ะ
น้องมันไม่ค่อยว่างไงมันทำงานทุกวันเลยถ้ามันว่างก็มี
เหรอ
เสาร์ที่เดี๋ยวผมหาให้
อ๋อได้ได้
ก่อนที่มันจะไปเกณฑ์ทหารเดี๋ยวผมให้พานมารีวิวก่อน
เออพี่ยังไม่เคยรีวิว R7 เลยสักทีนะ
ได้เดี๋ยวหามาให้
พี่เอาลองฟังเสียงหน่อยเออ R6 มา
โอเค อันนี้คือแบบผู้ดีก่อนนะก่อนหน้าก็เคยอาจจะเคยได้ยินเท่ากับผมนะคือแสบดาก
เออพูดดี เออเนี่ย สี่สูบเรียงเสียงหวานเจี๊ยบของยามาฮ่านะทุกคน
ใช่
เฮ้ยเสียงมันน่ารักจังวะ
เสียงเพราะเสียงเพราะเสียงผู้ดี
เออ เฮ้ยเสียงนุ่มเสียงนุ่มทุกคนไม่ลั่นเลย
ใช่ใช่เสียงนุ่มเสียงเพราะ
ต้องทำปากไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะไปเอาปากเล็กออกก่อนทำเป็นปากโต
เออ ต้องทำปากโต
ใช่แต่เสียงรอบสูงอะหวานมากเลยนะ
เออ
ถามพี่ออกได้เลย
ปื๊ดปื๊ด เอาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราเอ้ยลองเคยขี่ R1 ยัง
ยังครับ
ยังไม่เคยขี่ R1 นะ
ใช่ยังไม่เคยคิด
เออถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้ลองสลับกันขี่พี่ก็ยังไม่เคยขี่
ใช่ใช่
R6
อืม
พี่เคยขี่แต่ ZX6
อืม
เอ้ยแต่ ZX6 เขาแบบนิ่มนวลมากขี่สนุกดีแต่พี่ยังไม่เคยลอง
อืม เอ้ย
R6
ลืมอย่างหนึ่ง
อะไรอ่ะ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ Quick Shifter Up Down ของบูลลิตครับ
อ๋อ อ๋อของเองใส่เป็น up down เหรอ
ใช่ครับ Up Down ของบูลลิต26,500ครับรวมจูน
หู26,000เลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะมันนำเข้าพี่จากแคนาดา ไอ้น่าจะออสเตรียมั้งออสเตรเลีย
up down คือ up อย่างเดียวมันไม่พอใช้
ใช่
แม่พอคนมันใช้ up down ไปแล้วอะ
มัน
แล้วเรามาขี่ down up อย่างเดียวอะมันขี่รู้สึกขี่ไม่เป็นอะ
อืม ใช่ใช่
เหมือนคนที่แบบว่าคนที่ ไม่เคยขี่รถที่มี quick shifter แล้วมาขี่รถที่มี quick shifter มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยขี่ง่ายขี่สบาย
อืม
แต่พอคนที่ขี่ quick shifter up down แล้วมาขี่ ไม่มี down อ่ะมันจะรู้สึกอึดอัด
ใช่
หงุดหงิด อ่ะพอได้ขี่ up down มันต้องขี่ up down อย่างเดียวอ่ะ
ใช่เอาจริงให้ผมไปขี่รถเกียร์ผมแข่งกับคนขี่ กำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ผมสู้ไม่ได้นะผมเปลี่ยนช้ามาก
ใช่ใช่พี่ก็ลืมไปละ
คือแบบ ไม่ถนัดเลยอะ เพราะผมมาขี่
ลืมกำพืชตัวเองที่ขี่ CB ขี่Z
ใช่
พันมาแล้ว
เพราะผมอ่ะขี่ bigbike คันแรกผมก็ซื้อ shifter ใส่เลยตอนหกขับ650
อันนี้เป็น bigbike คันแรกเหรอ
คันแรกคือ650ครับสีแดง CBR
อ๋อ CBR 650
ใช่ใช่ ออกคันแรกก็โอ้ย ขี่ออกจากศูนย์นะแม่งดับเกือบ20รอบพี่
ใช่ใช่พี่เป็นเหมือนกันเลยเป็นเหมือนกันเลยเพราะว่า650ไม่มีไฟบอกเกียร์ด้วย
แต่ผมเป็นตัว R ไง ตัว 19
อ๋อเป็น 650R
ใช่ใช่
อ๋อมีเหรอ
มีแต่ผมอะรถคันแรกไงพี่
อ๋อ
คือขี่ออกจากศูนย์นะดับเกือบ20รอบอะ
อ๋อของเองเป็นตัว
แม่ง
R
ใช่จับจังหวะไม่ได้ประมาณนั้น
อันนี้ครับทุกคนตอนนี้สดยังคันนี้
อะไรนะ
สดหรือยังผ่อนหมดหรือยัง
เหลืออีก20งวดครับ
อ๋ออีกโอ้ยไม่นาน
ไม่นานประมาณปีครึ่ง
จะอัพไหม มีโอกาสจะอัพไหม
ปีหน่อยๆยังไม่มีในหัวเลยพี่
โอ้โห
คือแต่งเรื่อยๆเนี่ยหลายคนบอกว่ารุ่นพี่ที่อยู่ในกลุ่มก็
เล้าหรือ
มึงแต่งขนาดเนี้ย
ไปขี่ตัวพันเถอะ
ทำไมมึงไม่มีขี่ตัวพันวะผมบอกว่าผมยังพอใจ
ไม่ถ้าเราขี่ตัวพันเราอาจจะไม่ได้แต่งขนาดนี้ไง
ใช่พี่มันจะลดลงถึงเอาจริงอะราคาของแต่งR6อะกับตัวพันอะมันห่างกันนิดเดียวเองนะเพราะราคามันสูงเหมือนกัน
เออ ใช่ เออ
แต่ผมว่าผมยังพอใจกับ600 อยู่พี่
เออเออเออพอมืออยู่ยังรู้สึกสนุกอยู่
ใช่ผมว่า 600มันขี่หมดได้นะแต่ตัวพันอะขี่ยังไงก็ขี่ไม่หมดมันเหลือ
เอ็งรู้ได้ไง
เอาจริงมันมีถนนให้วิ่งอย่าง 299ไงพี่มันไม่มีที่วิ่งจริง
เอ็งรู้ได้ไง เอ็งรู้ได้ไงเอ็งไม่เคยเห็นคลิปพี่เหรอ
เคยแต่แบบมันต้องรอรอบจริงไง
อ่ะใช่ใช่อ่ะแต่ถ้าตัวพันอ่ะบางทีมันไม่จำเป็นต้องเอามา299
ใช่
มันคือ
มันทันใจ
ที่มันใช้งานคืออัตราเร่งเออ
มันทันใจใช่ใช่
ใช่อัตราเร่ง
แต่อย่างเอา600มันไม่เหมือนชาวบ้านคือมันต้องรอบมันสูงคือต้นอ่ะมันจะไม่มีเลยพี่ torque อ่ะ
เกียร์ลากเกียร์ได้แบบมันๆเลยใช่ไหม
ใช่ คือสมมติพี่ออกตัวพี่บิดคันเร่งหมดสุดอ่ะ
เออ
ไอ้วัดรอบมันจะขึ้นอยู่ประมาณเนี้ย
หัวรอบจะขึ้นใช่ไหม
ใช่ประมาณ8,000มันถึงจะปื๊ดไปอย่างเงี้ย
อ๋อรอรอบหน่อย
ใช่รถมันเป็นรถรอบมันไม่เหมือนพวกZ6อย่างเงี้ยพี่
เออ อ๋อ
มันรถต้นไง
ZX6มันไม่รอรอบไง
ใช่มันมีรถมันใช่ต้นมันมาเลยต้นมันจัด
มันมาเลยไง แต่ ZX6ขี่สนุกแต่พี่อ่ะยังไม่เคยขี่ R6
อืม
เดี๋ยวต้องหาโอกาสขี่แต่ว่าวันนี้น้องโจ้เขามีธุระต่อ
ใช่พี่
เออ
เรารอบหน้าแล้วกันเผื่อแบบไปบางแสนอย่างเงี้ยแล้วให้พี่ทัศน์ขี่เลย
เออเออ ได้ได้แล้วลองขี่ R1 เดี๋ยวป้ายยาเดี๋ยวป้ายยาเคยขี่ยัง R1 อ่ะยังใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยเลยพี่ผมไม่ค่อยได้ขี่รถคนอื่นเลยผมกลัวแบบไปทำของเขาล้มกลัวรับผิดชอบไม่ไหวประมาณนั้นพี่
อ่า เออ เออ ก็เข้าใจได้แต่บางทีเราขี่มันก็อาจจะ
ใช่
ลำบากใจหน่อยถูกป่ะเออ
อืมใช่ใช่พี่ เคยลองคร่อมรถของพี่เบียร์แล้วเอ้ยทรงแม่งก็คล้ายๆด้วยว่ะคล้ายๆเอาหกเลยหน่อยๆสูงกว่าใช่พี่เบาะกว้างกว่า
เออ เออแต่ R1 สูงกว่านะ อ่ะเองลองคล่อมดูหน่อยเองสูงเท่าไหร่
186ครับ
186โอ้โหสูงกว่าพี่เลย
ใช่ ขางอพี่ ขางอเลย
ขายาวเหลือๆเลย
ใช่เคยลองเข้ามาวันอ่ะก็คือขึ้นมาหน่อยนึง
186เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ นี่คนตัวสูงนะ เออ
ประมาณนั้นเลย
ไปคล่อม R1 ดูหน่อยดิ
โอเค
ไปนะเดี๋ยวให้น้องโจ้ลองคล่อม R1 ดูหน่อย ตอนนี้รถก็เพิ่งล้างนะทุกคน
นี่ไงเพิ่งเช็ดเลยเนี่ย
เพิ่งล้างเพราะว่า
ขออนุญาตนะครับ
ไป ตากฝนมา เฮ้ยมันเข้ากันว่ะทุกคน
เนี่ยเคยเข้าอยู่นะมันขึ้นมาหน่อยนึงเอง
เฮ้ยได้โจ้ เอามันดีกว่า
ก็คือชอบอยู่พี่อาวันอ่ะแต่
อ่ะ
ชอบโฉมใหม่
รอเบื่อก่อน
ใช่ใช่
รอเบื่อ R6 ก่อนหรือรอผ่อน R6 หมดก่อน อีก20 งวดเองใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ขายตอนนี้ได้ราคานะ ยิ่งราคาของแต่งเองนี่คือแบบ
อืม
ดันราคาได้เยอะเลย
อนาคตว่ากัน
อ่ะโอเคทุกคน
เพราะชอบอยู่
ก็ฝากขอบคุณน้องโจ้เลยนะครับที่ให้เรามารีวิวรถอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบาย